ดาวเด่นจักรราศีงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครับ
กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์ศิตภัทรหรือหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้เรา เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับ <laughs> ก็แปลกตากันนิดนึงนะวันนี้หมอแมนก็อยู่ในรถนะครับ ก็มาทำธุระนะ แล้วก็ อาศัยช่วงที่ ว่างๆนะครับ จอดรอ <laughs> จอดรอคนที่บ้านอยู่ไปทำธุระนะครับ ก็ มาอัดคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องของดาวเด่นจักรราศี นะครับงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับก็เป็นงวดหลังจากวันแรงงานนะครับว่าวันแรงงานวันที่หนึ่งเนาะเราก็จะหยุดกันแล้วก็ สลากจะออกวันที่สองนะครับเป็นอันทราบกันดีนะครับ สายหวยเซียนหวยคอหวยเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วนะจุดนี้นะครับ สำหรับคราวที่แล้วเนี่ยดาวเด่นจักรราศีเนี่ยก็ไม่มานะครับนะไม่ไม่เข้านะครับหลุดไป ถือว่าไม่ได้มาตามนัดนะครับในส่วนที่มาตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันดีกว่านะครับ <laughs> มันไม่ได้ อิมแพค ขนาดนั้นไม่ต้องไปเคลมนะไม่ต้องไปนั่งเคลมนะหมอแมนก็ไม่มานั่งเคลมเนี่ย ที่มาตัวเดียวแยกกระจายกันมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรนะครับเอาไว้ว่าถ้ารอบไหนมันเข้าเนี่ยอาจจะเอามาให้เห็นกันเน้นๆว่ามันเข้าตัวไหนบ้างนะครับสองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ ในรอบนี้นะครับอ่าก็อาจจะ ไม่ได้พูดอธิบายละเอียดมากมายว่าดาวดวงไหนเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับมันเป็นเรื่องของทางโหราศาสตร์มันเป็นเรื่องของอิทธิพลดวงดาวนู่นนี่นั่นหลายๆท่านก็อาจจะไม่อยากทราบนะครับอาจจะดูแล้วว่าเอ้ยไม่ได้จำเป็นที่ต้องทราบอะไรนะครับจะบอกว่ามันมีดาวไหนบ้างที่เด่นๆนะครับก็คือมีเลขไหนบ้างนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าหมอแมนจะคัดมานะครับก็คือ อมีที่รู้สึกว่าเด่นนะครับแล้วก็ชอบมากๆเลยนะครับอ่าเด่นและชอบมากๆเลยนะครับเอาสามตัวแรกก่อนนะครับสามตัวแรกที่รู้สึกว่าเด่นและชอบมากๆนะครับนะยังชอบตัวแรกชอบเลขหนึ่งนะครับอ่าชอบเลขหนึ่งเลขหนึ่งเนี่ยคือดาวอาทิตย์เขายังเป็นมหาอุดอยู่นะครับคราวที่แล้วก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่มานะครับรอบนี้นะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับว่าอ่าวันเกิดดวงเมืองเนี่ยนะครับวันนี้ที่หมอแมนอัดคลิปอยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับตรงกับวันคล้ายวันเกิดดวงเมืองนะดวงเมืองรัตนโกสินทร์ของเราดวงเมืองประเทศไทยของเราเนี่ยยี่สิบเอ็ดเมษายนสองสามสองห้านะครับลัคนาสถิตนะกำหนดไว้เวลา หกโมงห้าสิบสี่ นะครับ หกโมงห้าสิบสี่ นาทีคือ หกโมงเก้าบาทนั่นเองนะครับก็ เป็นช่วงที่วาง ศาลหลักเมืองนะครับลงไปนะฮะกำหนดลัคนาไว้ตรงนั้นนะ ตอนนี้ผ่านวันเกิดดวงเมืองมาเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวดูซิว่าดาวอะไรจะเด่นกว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยบางทีอาจจะดูลัคนาดวงเมืองเนี่ยตนุรักก็คืออังคารแต่หมอแมนคิดว่าการวางลัคนาดวงเมืองนะ มันก็ต้องอิงดาวอาทิตย์เป็นหลักนะครับยังเชื่อมั่นในดาวอาทิตย์เพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาอุดนะวันที่เขาวางลัคนาดวงเมืองเนี่ยเลือกวางใน วันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยสถิตมหาอุดนะครับคือชัยชนะเออนี่ก็เป็นจุดที่เป็นภูมิปัญญานะครับของบรรพบุรุษของเราพระยาโหราธิบดีนะครับสมัยก่อนนะก็มีการวางดวงเมืองเอาไว้นะให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีแต่ชัยชนะนะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นใครนะก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งเนี่ยชอบมาก นะครับถัดมาเนี่ย ชอบเลขหกนะเลขหก ดาวศุกร์นะครับก็ยังเชื่อมั่นความเป็นมหาอุดนะครับถึงแม้ณตอนนี้ ดาวศุกร์ยังอยู่ในภพวินาศอยู่นะครับแต่ว่าความเป็นมหาอุดคือมันสามารถชนะได้ทุกสิ่งนะฮะรอบนี้นะครับมาลุ้นกันต่อนะฮะดาวศุกร์เขาอยู่ตรงนี้นานด้วยนะครับนะเอออยู่แบบยาวเลยนะฮะอ่ะ วันที่สลากออกก็ออกตรงกับวันศุกร์อย่างน้อยๆเนี่ยได้เป็นเขาเรียกว่า เจ้าวันนะดาวเนี้ยเด่นที่สุดแล้วนะครับอ่าก็เลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับและต่อมาครับตัวเลขที่ชอบมากๆเลยนะครับชอบมากๆเลยชอบแทบจะ เกือบจะที่สุดแล้วนะครับก็คือ เลขแปดครับ <laughs> เลขแปดครับดาวพระราหูนะหรือว่าพระราหูนั่นเองแน่นอนครับพระราหูเนี่ยก็ยกย้ายเขายกย้ายวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับซึ่งในวันที่สลากออกคือวันที่สองพฤษภาเนี่ยราหูยังไม่ย้ายนะอ่าแต่ว่าดาวเนี่ยเขาจะมีถีบหน้าถีบหลังอ่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับถีบถีบแรงไม่แรงอ่ะเลขแปดมาตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วงวดที่แล้วเนี่ยอ่างวดสิบหกเมษายนเลขแปดมาแล้วนะครับมาแปดห้าเนาะอ่าเห็นไหม ถ้าใครฟังที่หมอแมนพูดนะที่ใครจำได้นะครับที่หมอแมนบอกว่า ราหูเนี่ยเขาเป็นดาวเขาดาวเขาเรียกว่าดาวแบบหลอกลวงอ่ะดาวแบบสับขาหลอกอ่ะอ่าในงวดสิบหกเมษาสองพฤษภา แล้วก็สิบหกพฤษภาเนี่ยในสามงวดเนี้ยเขาต้องมาแน่ๆเห็นไหมงวดใดงวดหนึ่งหรืออาจจะมาทั้งสามงวดเลยปรากฏว่าเป็นไงฮะมาตั้งแต่งวดสิบหกเมษาเลยนะครับ <laughs> อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าตัวเขาจะย้ายก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมนะแต่เขามาก่อนแล้วเห็นไหมคือดาวราหูก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นธาตุลมเขาจะมาแบบวุบวับวุบวับอ่าไม่ให้เราตั้งตัวนะครับเพราะนั้นงวดนี้อ่ายังเก่งราหูอยู่นะหมอแม่ยังเก่งราหูอยู่ยังคิดว่าดาวเลขแปดนะมีโอกาสนะมีความโดดเด่นนะครับเช่นเคยนะฮะไม่ต่างจากงวดที่แล้วเลยนะครับ อันนี้คือสามตัวที่ชอบที่สุดแล้วนะถ้าใครอยากถามว่าชุดสามตัวที่ชอบที่สุดเนี่ยนะในเลขดาวเด่นเนี่ยคือชุดนี้เลยหนึ่งหกแปดนี่ชอบที่สุดอ่าหนึ่งหกแปดนี่ชอบที่สุดอันนี้คือเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้นะก็คือคัดมาให้ก่อนชุดแรกเนี่ยที่ ดูแล้วชอบที่สุดนะครับอ่าใครที่อยากจะเลือกเล่นแค่สามตัวนะฟังถึงตรงนี้ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับส่วนใครนะครับอ่ะกลับไปอยากจะรู้อีกสามตัวนะอยากจะรู้ว่าเป็นแนวทางอ่าเผื่อเป็นทางเลือกนะเป็นได้เป็นไกด์ไลน์สักหน่อยนะครับเออก็เราก็ไปกันต่อนะครับมีอีกสามตัวนะครับอ่าตัวต่อมานะครับก็ตัวที่มากับ พระราหูคราวที่แล้วเลยคือพระฤหัสนะก็คือเลขห้าแล้วเลขห้าเนี่ยเขาก็จะย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับเลขห้าจะย้ายนะครับในพฤษภาคมนี้คือวันที่สิบสามพฤษภาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าเขาจะต้องมีความโดดเด่นมากๆมากๆเลยนะครับย้ายวันที่สิบสามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเราดูกันง่ายๆเนี่ยงวดวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสเลขห้าเขาจะต้องโดดเด่นมากๆแน่แต่หมอแมนคิดว่าเขาจะเริ่มโดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตะไว้ก่อนเลยเออเราเลือกไว้ก่อนเลยนะเลขห้าดาวพฤหัสเนี่ยโดดเด่นเลยครับอ่าดวงต่อมานะครับอ่าเลือกเป็น อ่าเลือกเป็นดาวเลขสี่นะครับดาวพุธนะครับอ่าดาวเลขสี่นะครับคือดาวพุธเนี่ยเอ่อถามว่าโดดเด่นมากแค่ไหนนะครับเอาง่ายๆว่าดาวเนี่ยย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดเลยนั่นก็คือ ย้ายวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับดาวพุธยกย้ายนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับเอ่อเวลาเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวกดดูอีกทีนึงนะดาวพุธเนี่ยยกย้ายนะครับนะเพื่อข้อมูลที่เป๊ะนะครับ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีก็คือ สี่โมงยี่สิบเอ็ดนะครับเขายกย้าย ย้ายเข้าราศีเมษนะย้ายจากราศีมีนเข้าราศีเมษในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับสองห้าหกแปดเพราะฉะนั้นดาวที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดนะครับเราต้อง เก็บเอาไว้นะ <laughs> ไม่ธรรมดาเราต้องเก็บเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเลขสี่นะครับและที่สำคัญเนี่ยหมอแมนมองว่าเขา เป็นการยกย้ายที่หลุดจากตำแหน่งที่เสียหายนะครับเพราะว่าดาวพุธอยู่ที่ราศีมีน ได้ทั้งตำแหน่งนิจที่แปลว่าเสื่อมได้ทั้งตำแหน่งประเกษตรที่แปลว่าไม่สมบูรณ์หรือว่าชำรุดเสียหายนะครับถูกบั่นทอนมันไม่ค่อยจะดีนะครับในเกณฑ์ที่เขาเนี่ยย้ายออกจากตำแหน่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนว่าดวงดาวเขามีพลังนะมีกำลังมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เปรียบเสมือนคนเนี่ยเพิ่งฟื้นจากไข้นะครับเพิ่งฟื้นจากการเจ็บป่วยนะมันก็มีพละกำลังมันก็มีแรงใจที่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะก็จะมีความโดดเด่นนะครับก็หมอแมนเลือกเป็นดาวพุธเลขสี่นะครับแล้วก็เลขตัวสุดท้ายนะครับก็ ยึกยักยึกยักอยู่นะฮะระหว่างอะไรระหว่าง เลขที่ ชอบแบบแวบๆมานะครับ <laughs> ระหว่างเลขศูนย์กับดาวที่กำลังจะย้ายนะครับในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นั่นคือดาวเลขเจ็ดดาวเสาร์ ก็ชั่งน้ำหนักแบบโอ้โหนะเลือกยากพอสมควรเลือกยากพอสมควรนะครับแต่ก็ขอให้น้ำหนักนะครับตามชื่อคลิปนะครับเพราะชื่อคลิปบอกว่าดาวเด่น ดาวเด่นนะครับเพราะนั้นก็ขอให้น้ำหนักนะครับความโดดเด่นนะครับก็คือไปที่เลขเจ็ดนะครับดาวเสาร์นะ <laughs> เลขเจ็ดนะครับ เอ่อก็เลือกไว้แต่ว่าถามว่าอยู่ในตำแหน่งที่เด่นไหมเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เด่นเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเด่นจริงๆก็คือช่วงสิบเก้าพฤษภาคมใช่ไหม สลาก ออกสิบหกพฤษภาแล้วก็ไปออกอีกทีนึงอ่าหนึ่งมิถุนาอ่าเขาจะไปเด่นสองงวดนั้นแหละหมอแมนคิดว่านะอ่าเพราะว่าตรงตรงนั้นเนี่ยไปเด่นสองงวดนั้นหรือไม่ก็จะถัดไปอีกงวดหนึ่งก็คืองวดสิบหกมิถุนาเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเชื่องช้านะครับก็จะมาช้า หมอแมนคิดว่าอ่าก็อาจจะเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับหรือถ้าเกิดใครบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดหนูอยากได้แนวทางสักเจ็ดตัวนะหนูจะเอาเลขอะไรมาใส่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับถ้าอยากได้แนวทางสักเจ็ดตัวหนูเอาเลขศูนย์เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ <laughs> ถ้าเลือกเจ็ด เจ็ดไม่ชอบเอาเลือกศูนย์แทนอ่าแต่หมอแมนเนี่ยอ่ะเลือกมาหกตัวเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดออกตัวหนึ่งนะตัดเลขศูนย์ออกไปอ่าตัดเลขศูนย์ออกไปนะเลือกเป็นเลขเจ็ดดาวเสาร์นั่นเองนะครับก็คิดว่านะครับไม่งวดใดก็งวดหนึ่งนะครับภายในสามงวดเนี่ยเขาน่าจะมาให้เห็นแน่นอนก็คือภายในสามงวดคืองวดไหนงวดวันที่สองพฤษภางวดสิบหกพฤษภาแล้วก็งวดหนึ่งมิถุนายนเห็นไหมดาวเสาร์มาให้เห็นแน่นอนนะครับเออก็ประมาณนั้นนะครับเท่ากับว่า เลขเด่นนะที่เขาบอกว่า ดาวเด่นจักรราศีแล้วกัน <laughs> นะหกตัวนะครับก็ได้แก่ห้าหนึ่งหกนะครับเจ็ดสี่แปดนะครับห้าหนึ่งหก เจ็ดสี่แปดนะครับ ก็เรียงเอาไว้นะครับลองพิจารณาดูนะลองพิจารณาดูให้ ถี่ถ้วนนะว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงแล้วก็เลือกเล่นนะครับตามดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณของท่านเองนะครับนะสลับตำแหน่งอะไรได้ตามใจนะครับหมอแมนก็ลองดูสลับตำแหน่งไปมาอยู่แล้วเวลาเราเล่นเนี่ยนะคงไม่มีใครที่ว่าเถนตรงแล้วก็ไปเล่นเฉพาะตัวที่วางมาให้เพียงอย่างเดียวนะอันนั้นมันก็ดูจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับเอาละขอทุกท่านจับตัวไหนนะครับจับเลขตัวไหนก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ